สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยสูตรหลานนะคะ หวยฮานอยสูตรหลานทุกคน ยังได้แนวทางอยู่นะคะ กลับมาแล้วมันบอกว่าเขาทำกิจกรรมตอนกลางวันว่าสัน เออว่ะ <laughs> เอาจักแล้ว มันบอกแอดแบบนั้นนะคะ มันบอกว่า เอาบอกว่าจังใดบุลืมแล้ว นั่นแหละค่ะ มันบอกว่าอธิบายเนาะฟังไว้ฟังอยู่ว่าซั่น <laughs> โอ้เขาทำกิจกรรมตอนกลางวัน คิดหวยแป๊บเดียวเพิ่นว่าโบ้ย เออ นั่นแหละค่ะทุกคน ได้นะคะ ได้แนวทางมาแล้วนะคะ แอดฟังไม่ได้สับ เอ้า มันบอกว่าหยุดหยุดกิจกรรม มันบอกว่าวันหยุดเขาทำกิจกรรม เออ เอ้า ก็มันบอกว่าหยุดเนาะ <laughs> เฮ้ย อ้าว เป็นไงกันบ้างคะ โอ้ เก้าสามสี่เนาะ เก้าสามสี่นะคะ โอ้ แต่ว่า สามสี่นี่ สามสี่เก้า อะไร สามสี่เก้า สามสี่หก นี่ทุกคน มาตอนกลางวันเยอะมากเลยนะคะ ฮานอยสตาร์ ฮานอย ฮานอยอะไรนะ ฮานอยตอนเช้าอะค่ะ ฮานอยสตาร์ ฮานอยทีวี อีพวกนั้นนะคะ หามเบิ้ลมาเยอะมาก อันนี้ก็มานะคะ นางบอกว่าติดไว้นะคะ ช่วง ช่วงนี้นะคะ หามเบิ้ลเรียงนี่ถึงวันจันทร์เลยนะคะ ทุกคน วันจันทร์เลยนะคะ อยู่ในช่วงนี้แหละค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้นี่มี มีศึกชิงนะคะ ศึกชิงตำแหน่งนะคะ โอ้ เก้าก็จะมา ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ นางบอกว่าศึกชิงตำแหน่งว่าสัน เอา เอาไปพินิจพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ แต่ว่าทุกคนอย่าลืมนะคะว่าสูตรหลานเนี่ย สูตรหลานมันชอบตามตูดเนาะ ใครพอมีทุนนะคะ หรือว่าชอบเล่นหลายๆตัวนะคะ ก็ติดพวกนี้ไปด้วยนะคะ สามตัวนะคะ สามตัวไปดีมาก เห็นไหมไอ้หนึ่งสามแปดงวดก่อนนะ มันก็มาออกหนึ่งสามแปดเนี่ย สามแปดหนึ่งวันนี้นะคะทุกคน ก็ ก็ลองดูค่ะ ก็ลองดู ลองสังเกตสังการดูนะคะ อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวย แต่ถ้าวันนี้เราเอาสี่เนาะทุกคนนี่เห็นไหม นางให้สี่เก้านะคะ สามสี่เก้าแม่นบอนี่ สี่เก้านะคะ ถ้าว่าเอาสี่เก้านะคะ เราไปได้กี่หน่วย ป้า ถ้าเอาสี่เก้าไปได้เจ็ดหน่วยเลยนะ หกหน่วยนะคะ มีหน่วยนี้มันไปนู่นเนาะ สามห้านี่ไงเข้าหน่วยพัด สามห้านี่เป็นตะมาอีกครั้งนี้ สามห้านะ นี่แหละค่ะทุกคนก็สังเกตดูเอานะคะ สังเกตดูเอาสูตรร้านนะคะ ก็นางก็ให้แบบพิสดารหน่อยนะคะ ก็ทำความเข้าใจก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อย แล้วค่อยไปนะคะ แต่ว่า สูตรนางอะเนาะแต่ว่าถ้าน้อยครั้งนะคะที่ว่าได้แล้วจะไปเพิ่มนะคะแต่ก็ก็ลองดูนะคะลองดูแต่ว่าตัวเด่นนางนี่เข้าดีในสามสี่เก้าเห็นไหม เนี่ยถ้าไปสี่เก้าก็จะได้ทุกหน่อยเลยนะคะทุกคนแต่ว่าตอนกลางวันนี่ปังมากเลย สามสี่มาเยอะมากนะคะวันนี้ นางบอกว่าพรุ่งนี้เหมือนมันจะมาอีกนะคะสามสี่แต่ว่ามันมีสูตรชิงกันเพิ่นว่า สูตรชิงตำแหน่งกันเห็นไหมหามหามมานี่เรียงก็มานะคะหามมาเรียงมาพรุ่งนี้มาอีกเบิ้ลมาหามมาเรียงมาเหลือตองนะคะนี่เห็นไหมหามนี่หามนี่หามหามเกือบทุกหน่อยเลยนะคะนี่เรียงเนาะ อ่าพรุ่งนี้ก็จะมีอีกค่ะพรุ่งนี้จะมีอีกนางบอกว่าจะมีอีกเนาะก็ลองดูนะคะสำหรับสายสามตัวนะคะ แอดก็อธิบายไม่ค่อยเข้าใจนะคะหรือเข้าใจกันอยู่แอดก็ไม่รู้ เอฟ ซี เข้าใจยังไงนะคะแต่แอดก็จำจำมานะคะ เอานี่แหละแอดว่าพรุ่งนี้มันต้องตามตูดแน่เลยนะคะหวยชอบตามตูดนางโดยเฉพาะตัวเน้นนี่ระวังไว้เลยนี่เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดห้าสองนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นยังไง นี่นะคะเอามาดูกันนะคะพรุ่งนี้มีเลขเจ้าแม่นะคะ เลขเจ้าแม่เจ้าแม่ก็เอาเลขเจ้าแม่ขึ้นแล้วค่ะ นางบอกว่าเหมือนสูตรรองจะเด่นกว่านะคะ เหมือนอีเจ็ดสี่สามเนี่ยค่ะทุกคนระวังระวังนะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วยนะคะนี่นะคะยังให้นะคะการเบิ้ลหามเรียงตองอยู่นะคะเห็นชัดไหมนะคะเอามาดูกันก่อนนะคะฮานอยสูตรล้านของวันที่สิบสี่นะคะให้ไปที่ศูนย์เม็ดเดียวนะคะวิ่งตัวเด่นสามตัวนะคะเก้าสองศูนย์นะคะเก้าสองศูนย์ดูที่ดูทางก่อนเด้อนางบอกว่าตัวนี้เด่นกว่านะคะ สองศูนย์หกแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหกนี่เน้นๆเลยนะคะจะมาอีกแล้วเหรอ จักแล้วเขาเน้นให้สองคูสามคูนี่ค่ะ เนี่ยค่ะตัวนี้เน้นสุดๆจะมาอีกแล้วบอกค่ะนี่สองศูนย์หกแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหกนะคะสองแปดนะคะเก้าสองศูนย์แปดหกแปดหนึ่งเก้าเก้าสองแปดแปดจะกลับหัวเอาก็กลับนะคะจะทำยังไงก็พิจารณากันดูเน้นเลยนะคะก็หนึ่งหกหนึ่งเก้าก็วันเกิดนางอายุนางนะคะสิบเก้าย่างยี่สิบนะคะยี่สิบนี่สองศูนย์ อ่า แต่ว่า ตัววินนะคะแอดก็เอาตรงนี้มาทำเป็นวินให้ทุกคนนะคะเก้าสองศูนย์หกแปดหนึ่งนะคะทุกคนแต่ว่านางบอกว่าเจ็ดสี่สามเหมือนจะเด่นกว่านะคะเหมือนจะเด่นกว่าพรุ่งนี้เหมือนเจ็ดสี่สามเนี่ยจะมากว่าไอ้เก้าสองศูนย์ว่าสัน แต่ว่านางเอาสูตรนี้ขึ้นสูตรหลักว่าสัน เอาเอาละครับทุกคน จะเป็นยังไงคือว่าเป็นตาย่านแท้ว่าสันมันแย่งชิงตำแหน่งกันเพิ่นว่า เออเว้าคืออีหยังเพราะว่าสี่สามโมศูนย์มันก็ก็มาเยอะแล้วได้เนาะหรือยังไม่มาบ่หรือยังไงคะโอ้แต่ว่าก็ดูเป็นทิศเป็นทางก่อนนะคะนางก็บอกว่าไม่ค่อยมั่นใจนะคะวันนี้ไม่ค่อยมั่นใจค่ะทุกคนเพราะว่า อี สี่สามเจ็ดนี่มันเด่นมากเลยนะคะแต่นางบอกว่าไม่รู้ว่ามันไปเด่นหน่อยไหนนะคะ อยู่ช่วงปกติกับ วี ไอ พี นี่แหละค่ะ อี สี่ สาม เจ็ด นี่ นี่ประมาณ วี ไอ พี แล้วก็ปกตินะคะ เด่นเด่นนางบอกเด่นเด่นสูตรเนี่ยเด่นนางบอกสูตรนี้เด่นเพิ่นว่า เอาตามสูตรนะคะ เขาพูดมาอย่างนี้แอดก็จำนะ สูตรรองนะคะ ให้ไปที่ สี่ สาม หก สอง เก้า เจ็ด สอง เก้า นะคะ เจ็ด สี่ สาม สาม หก สอง เก้า เจ็ด เจ็ด แล้วก็ สอง ห้า สอง เก้า สาม นะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าพรุ่งนี้กลัวก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะ อันนี้ก็นางบอกสูตรรองนี่เหมือนเด่นกว่าสูตรหลักนี่เห็นบอกแอดกลัวลืมนะคะ แอดก็เลยเขียนไว้นะคะ ตอนนางบอกนะคะ เบิ้ลหามเรียงตองค่ะยังกันไว้อยู่นะคะ เบิ้ลหามเรียงตองเห็นไหมหามกี่คู่เลยมีแต่หามทั้งนั้นนี่ บู๊ย เอาสามหกสองสองเก้าสามจะมาอีกหรือเปล่า แต่นางบอกว่าสี่สามสามสี่ห้าอะไรพวกนี้เลยเด่นนางบอก เอาเด่นนางกับหวยนะคะ ไม่รู้จะไปด้วยกันไหมนะคะ เอาเจ้าแม่บอกมาอย่างนี้นะคะ เอาจับทิศจับทางเอาค่ะ ถ้าเป็นเจ็ดสี่สามมาพรุ่งนี้ก็ขออภัยนะคะ เพราะส่วนตัวนางชอบเก้าสองศูนย์นางเอาขึ้นเลยค่ะ ทันทีเลย ขึ้นแบบไม่มองเลยนะคะ ขึ้นแบบไม่มองไม่บรรยะบรรยังเน้นให้มันจะมาอีกบหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่แอดเมาเลยได้หนึ่งหกหนึ่งเก้าเอาไม่แน่นะคะทุกคน เจ้าแม่อย่าไปเถียงเจ้าแม่นะว่าสันแอดก็บ่เถียงแล้วย่านไปเถียงเขาละเลขเขาเขื่อนเฮ้ย นั่นแหละค่ะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณานะคะ แอดปล่อยให้เลยนะคะ แนวทางมาไวนะคะ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะบ้านนี้ เอานี่นะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดเด้อ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด อ้าว มีแต่คนบอกไม่ยอมเป็นสวทั้งนั้น เอาไว้อ้อๆนะคะ เอฟ ซี ช่องแอดไว้อ้อๆก็แคปไว้ค่ะ พรุ่งนี้นะคะ ถ้าชอบก็ลองจัดดูนะคะ ถ้าเสียงก็เบาค่ะ วันหยุดด้วยเนาะ วันหยุด แต่ว่าหลังวันพระนี่มันชอบเบิ้ลนะคะ ทุกคน หลังวันพระมันชอบเบิ้ล แต่วันพระไม่เท่าไหร่ แต่ว่าหามมาเยอะมาก แล้วใครไปหามวันนี้ดีใจด้วยนะคะ อย่างน้อยก็ปังละหามเรียง แอดนี่เดี๋ยว แอดจอบตั้งแต่เช้าเลยนะคะ อีหามเบิ้ลเรียงตอง จอบอยู่นั่นแหละค่ะ จอบฮานอยอย่างเดียวเลยนะคะ เอานางบอกว่ามาแน่ๆ ยังไงก็มาแน่ๆ อีหามเนี่ย แอดบอกว่าถามว่ามาแน่นอนที่หามาแน่นอนค่ะ แต่ว่าตองนี่โอกาสมายากเนาะ ไอ้เบิ้ลกับเบิ้ลหามเรียงนี่ยังโอเคอยู่ แต่ว่าตองนี่โอ้ย มันก็ต้องฟุกจริงๆนะคะ มันไม่ใช่มันออกบ่อยได้ตองค่ะ ปีหนึ่งออกอยู่สองครั้งนะคะ มันมันไม่ค่อยออกบ่อยนะคะ ตองปีหนึ่งออกอยู่สองครั้ง มันเป็นหวยที่ไม่น่าตามนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นวันพระด้วยก็เลยให้ไว้ แต่เบิ้ลหามเรียงนี่น่าสนนะคะ เรียงหายไปนานเห็นไหมพอนางบอกว่าเรียงมาก็มาเออคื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 อ เอาลองดูนะคะ เผื่อชอบนะคะ เผื่อชอบเจ้าแม่ เจ้าแม่นะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เอาไปพินิจพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ เจอตัวที่ชอบก็ ค่อยจัดนะคะ ถ้าได้แล้วก็หยุดค่ะ เอา เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็เก่งค่ะทุกคน <laughs> เก่งกับเจ้าของสูตรดีเอาไปเอามาเอาลองดูนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อขอให้โชคดีนะคะสำหรับวันหยุดนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ